ครับสวัสดีพี่น้องจ้า FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราหยุดงานกันไปนานพอสมควรนะครับ เป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องนะครับ วันนี้เราก็กลับมานะครับ ทำงานเหมือนเดิมเช่นเคยทุกระบบนะครับ พี่ๆทีมงานเบื้องหลังก็ขึ้นเรียบร้อยนะครับระบบแสงสีเสียง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คือเห็นหลายหน้าที่แต่เจ้า
เงินบ่พอใช้ครับ
บ่ <laughs> นึกว่าสิถามอยู่ว่าเอาเงินไปใส่ไว้เบิดเอาเงินไปไว้ใส่เบิดซั่นน่ะ ป๊าดผู้ใดนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คนรอครับ
คนรอ
ผู้เดียวแหละทำง่ายก็
รอหลายก็เลยต้องปิดหน้าปิดตา
แม่นครับ
นั่นบ่
เดี๋ยวความรอมันหายไปกับสายแดดแสงลม
โอ้ยนั่นล่ะ สายแดดและแสงลม <laughs> เป็นจังไดหยุดงานไปตั้งอาทิตย์หนึ่งว่ามันลืมหมดเลยติหม่องใดเป็น ป้องใดเป็นป้องใด
กำลังก็หายเบิด
ฮะ
กำลังก็หาย
ฮู้ใดเป็นฮู้ใดมันลืมเบิดแล้วบ่
ลืมหมดแล้วครับหยุดพักหยุดแน่เว้ย
ฮะ <laughs>
ซ้ำมื้อนั้นซ้ำไปเบิ่งหมอลำวงหนึ่ง
แม่นบ่
<laughs> พวกผมไปฮอด
ไปนอนเบิ่งคือกันนั่นล่ะผมก็ไปนอนอยู่คืนหนึ่งคือกันแหม
แม่น เออไปนอนคุณ
เออเนาะเฮ็ดกันไปทั่วเนาะ
โอ้ยนอนกันดียังดีกันนะไปเดินทางมาไกลเนาะ
<laughs>
ไปกลับไปซื้อ
เออถึงเขาสิหยุดหลายมื้อแต่ว่า กลับมาเฮ็ดก็บ่ลืมดอกเนาะหม่องใดเป็นหม่องใดแม่นว่าเอาไว้คือเก่านะครับ นี่เห็นบ่ ทีมงานพี่ๆที่อยู่เบื้องหลัง วันนี้นะครับ เสื่อสาดเริ่มมาจับจองกันแล้วคณะนี้นะครับบ่าย 3กว่าๆพี่น้อง บ่าย 3กว่าๆ4หรือว่าประมาณเกือบ4โมงแล้วล่ะตอนนี้ เสื่อสาดตอนนี้กำลังมาแล้วนะครับเบิ่ง โอ้ยมีผู้สาวสาวน้อยมาปูสาดพร้อมมึงเนี่ย ผู้สาวสาวน้อยมาปูสาดไหม สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
คลิปเลยเหรอเนี่ย
<laughs>
คัดได้ไหม
เออ
ไม่ทันแล้วเหรอ
ไม่ทัน
เออแซวเด็กน้อย
เอ้ยบ่ได้ ผมเว้ากบไปแล้ว พูดกบไปหมดแล้วนะฮะโอ้ยวันนี้มีเสื่อสาดมาหน้าเวที หลายแล้วพี่น้อง นะฮะ โอ้ยนี่มาจากบ้านใดแน่นี่ มาจากบ้านใดแน่ล่ะเนี่ย ปูเสื่อสาดเนี่ย <laughs> คือเอาดินถมไว้ปะเนี่ย คือสิหูจักซื้อปะเนี่ย โอ้ยตาย คือเอาดินถมไว้คือสิหูจักซื้อเนาะบัดนี้ <laughs> มาจากบ้านใดลูกมาจากบ้านใดอีหล่ะ บ้านนี้บ่อุ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องเบิ่งแฟนคลับสาวน้อยลำเพลินโชว์เขามาจองสาดบ่เนี่ย เอาสิอยากอายหยัง <laughs> บ่ต้องอยากอายดอกอยากอายเฮ็ดหยังก็ สิได้จองสาดไว้ให้ตัว อุ้ยเพิ่นน่ะเขียนชื่ออย่างดี <laughs> มาเด้อพี่น้องบ้านหยังก่อนนี่บ้านหนองสังนะฮะบ้านหนองสังบ้านใกล้เรือนเคียงโอ้ยเบิ่งแน่อยากอายก็เป็นผู้สาวซ้ำน้อยบ้านหนองสังก็ได้ <laughs> มาจองเสื่อจองสาด <laughs> เสื่อสาดเยอะแล้วนะครับ วันนี้ ใส่ล่ะ ใส่เบิ่งซื้อเนี่ยอยู่บ้านใดแน่นี่ โอ้คือ ปักป้ายดีแท้ อะไรแฮปปี้ <laughs> ครูเนยจองค่ะ อันนี้ศาสตร์คู่เนยนะครับหูเลยว่าศาสตร์คู่เนย <laughs> ครูเนยจองนะฮะ อันนี้ก็จองแล้ว จองแล้วจองแล้ว แต่ไม่เขียนชื่อนี่ก็ ซอยบ่ได้เด้อ ครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเราก็เดินทางมาถึงนะครับมื้อนี้ถึงสิหยุดหลายมื้อแต่ว่า พี่ๆทีมงานของเราก็เป๊ะเหมือนเดิมนะครับ ถึงแดดสิฮ้อนปานใด แดด แก่ปานใดก็พากันเฮ็ดงานคือเก่านะครับ ต้องทำงานตามเวลา ไม่ว่าจะมาถึงเร็วถึงช้า แต่งานของเราก็เสร็จทันแน่นอนนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นประดับขึ้นไฟแสงสีขึ้นจอ LED เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ยังไม่ 100% หรอก แต่ว่าอีกบ่ดนกะคือสิสำเร็จเสร็จเรียบร้อย เนาะพี่น้องมาอัปเดตให้ พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งนะครับกำลังขึ้นไฟอยู่ ก็ยังไม่ถึงกับเยอะเท่าไหร่นะครับ เสื่อสาดก็จะประมาณ 30-40 ผืนนี่แหละพี่น้องพุ่นกำลังมาจองกันอยู่พุ่นถ่ายรูปถ่ายหยังไว้พร้อมนะครับ เพิ่นย่านสาดหายซะแล้ว เขียนชื่อไว้ดีๆเด้อสาดน่ะระวังเสียเด้อ <laughs> ระวังสาดหายนะครับ ต้องเขียนชื่อไว้ด้วยนะครับ <laughs> มาจองไว้อย่างดีพี่น้องโอ้ยเบิ่งป้ายใหญ่นี่ ของใครเอ่ยป้ายใหญ่นี่ นี่ยังเนี่ย เสีย เอ้ยเสียไม่ใช่เสีย <laughs> เสียมาไผย้ายศาสตร์หนีโดน เอาอ่านเอาเองเด้อพี่น้อง โอ้ยมาโพดแถวบ้านนี่ไหม เสียมาไผย้ายศาสตร์หนีโดน แน่นอนเพิ่นว่า เอาเบิ่งเอา นะครับ นี่ก็เป็นสีสันในการจองเสื่อจองสาดหน้าเวทีครับพี่น้อง <laughs> กล้องมาเบิ่งนี่กล้อง มาเบิ่งสาดตัวนี้ <laughs> กล้องสมุดก็มาแล้วครับ เริ่มถ่ายคลิปนะครับ มาหอดหน้างานเฮาก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้องก็สิย่างถือกล้องใส่กันเบิ่งเสียมา ไผย้ายศาสตร์หนีโดน1 2 3 4
โดน
1 2 3 4
1 2 3
3แล้วอะไร
4 4แน่นอน 4แน่นอน
สีนวลอ่อนสีนวลอ่อน ตะกี้มีผู้สาวสำหน่อยมาจองศาสตร์นี่พอแต่เห็นกล้องฟ้าวแลนหนีเลย
ใส่อะไรเนี่ย
พอแต่เห็นกล้องเขาแลนหนีเลยคิดเบิ่งเอาโลดเอา
หาว่ากล้องพี่บ่
เออ <laughs> กล้องถ่ายนี่ว่าเป็นกล้องสมุดเด้
ว่าข่อย
<laughs> พอแต่เห็นกล้องเขาแลนหนีเลยนั่น โอ้ย
เสียมา
วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนพี่น้องเข้ามาเบิ่งหมอลำพกพัดลมมานำนะครับ
โดนซีแนนออน
<laughs>
เอาข่อยอ่านถืออยู่เด้พอ ซี
ซี่แนนออน
แนน
อน
อนเนี่ย
อน
อนเนี่ยอ่านคืออนพี่น้องอนอ่อนนะสั่นอน
อ้าวนี่ละ
แนนอน
เสียม้านะครับเป็นคนจองอันนี้ป้ายใหญ่เลยนะฮะป้ายใหญ่ที่สุด
มีสนีบ่
ทางพุ่นมีอีกอยู่
ไปเบิ่งอีกว่าขออนุญาตด้วยพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้พี่น้องเข้ามาเบิ่งหมอลำอย่าลืมพกพัดลมมานำนะครับรู้สึกว่าอากาศร้อนพอสมควรแต่ว่ากลางคืนนี่บ่ฮ้อนดอกมันลมอยู่ไหมกลางคืนนี่บ่น่าสิฮ้อนดอกกลางคืน สิฮ้อนแต่กลางวันนี่ล่ะนะ ครูเนยนะครับนี่ฝั่งนี้เป็นครูเนยฝั่งนี้เป็นครูอะไรเอ่ย เขียนไว้แล้วเพิ่นบ่เอาแนวทับจองแล้ว อันนี้เจ๊ไขจองแล้วห้ามย้ายนะจ๊ะ เจ๊ไข <laughs> เจ๊ไข สีสันหน้าเวทีวันนี้ก็มีพอสมควรนะครับบุ๋มบิ๋มห้ามย้าย เนี่ยนะฮะศาสตร์ บรรยากาศนะครับนี่พี่น้อง วันนี้เป็นงานฟรีเท่ากับฟรีละบัตร50 บาท
เห็นเขาเจ้าบอกว่าบัตร50 บาทนี่นะ
เป็นงานฟรีแต่ว่าบัตร50 บาท
แม่นแบบร่วมทำบุญกับวัด
ร่วมทำบุญกับวัดกับโรงเรียนกับเจ้าภาพเพิ่นซ้ำว่าได้เบิ่งฟรีนั่นล่ะ50 บาทเนาะ50 บาทก็ถือว่าซอยบำรุงค่าน้ำค่าไฟเพิ่นซะเนาะ บรรยากาศ นี่แหละพี่น้อง นะครับที่โรงเรียนบ้านหนองสังนะครับโรงเรียนบ้านหนองสัง สวัสดีครับ
เอาพญาที่ไปใส่
พญาที่เราก็ไปหานอนพุ่นแล้วบ่ทันฮอดเวลามิก
นี่นอน
บ่ทันฮอดเวลามิกเสียง
จังหวะนี้จัดไฟเหรอเนี่ย
ครับ
50 บาท
50 บาทซอยค่าไฟหลวงปู่ค่าซอยค่าน้ำค่าไฟนะครับ ก็ซ้ำเป็นงานฟรีแหละเนาะ
งานฟรีห้อง
ครับวันนี้ก็ได้เลิกงามย่ำดีแล้วครับหลังจากที่เฮาหยุดไป 7-8 มื้อ <laughs> ตอนนี้ชาร์จแบตเต็มที่นะครับทีมงานวันนี้เราก็เต็มที่เกินร้อยคือเก่าเนาะ นะครับเอาฝากกดไลค์กดแชร์นำพี่น้องมาฮอดจอดถึงแล้วสำหรับ โรงเรียนบ้านหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมพรุ่งนี้เราไปอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ ฝากติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อลาไปก่อนครับสวัสดีครับ